นี่ก็เป็นชั้นวางนะครับ ชั้นวางข้างชายหาดก็เดี๋ยวไปดูหน้าตาก็จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าขั้นตอนที่การทำนะ ขัดไม้ยังไงต่อไม้ยังไง แล้วก็ทาสียังไง ไปดูกันฮะ นี่คือลบมุมตรงส่วนมุมโค้งพวกนี้ เพราะมันจะไม้ถ้าไม้เดิมๆเนี่ยมันจะมีคมอยู่ คมของไม้ มุมของไม้อยู่ ปรับหน้าไม้นะ เพราะว่าไม้เนี่ยมันมีรอยขุยอยู่ ไม้ที่มาจากโรงงานมันจะมีรอยขุยอยู่ มันต้องปรับขัดเพื่อปรับหน้าไม้ก่อน นี่ก็พอแห้งแล้วปุ๊บสนิท มันจะเกิดเสี้ยนขึ้นมา มันจะมีเสี้ยนขึ้นมาจากไม้เนี่ย ก็เอากระดาษทรายเบอร์300ลูบให้เสี้ยนมันหาย ลูบให้เสี้ยนมันไม่มี เสี้ยนมันก็จะหายไป เดี๋ยวจะเจาะสี่มุมนี้
เรียนนะ
แล้วก็เอา ไม้แป้นนะวางไว้ตรงกลาง ยิงตรงกลาง ยิงตรงกลางเพื่อที่จะประกบสองฝั่ง ใช้สว่าน ยิงเจาะกระจกเบอร์4นะ4มิล เดี๋ยวมาดูว่าเจาะทั้ง4ข้างแล้วก็ เจาะใส่ไม้จะหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวไปดูกันฮะทีละมุม อันนี้ตัวยางรองกระจก เราไว้รองตัวนี้นะ เนี่ย เอาไว้รองตัว ฝาอลูมิเนียม อย่างนี้ มันก็จะ
อยู่ข้างล่างต้อง
เนียนไปกับ กระจกเลย
ถ้าผมยกขึ้น
แต่บางอันมันก็ไม่แน่นนะ เห็นไหม เพราะว่าไขแรงไม่ได้ ถ้าไขแรงนี่ หัก
นั่นก็จะแตก
ใช่ เพราะเนี่ยถ้าไขแน่นนะ แตกกระจก มันบีบกระจก
อยู่
บีบกระจกเกินไป บีบกระจกมากเกินไป กระจกมันร้าว
ไม่ได้
กระจกมันจะร้าว กระจก แล้วทีนี้ก็ปิดฝา
ใส่ฝาเอา
ปิดฝาดู
ประหยัดแบบว่า
ปิดฝาดูก่อน ว่า ใส่ได้ไหม